กราบสวัสดีครับผมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดู alocasia นะครับ ช่วงนี้ท่านใดเป็นแฟนของเสน่ห์จันทร์อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ <laughs> วันนี้เดี๋ยวขอพามาดู alocasia ก่อนนะครับผม อันนี้ก็ก็เป็นโหราด่างนะครับผมนี่ก็ สีมันยังไม่ขึ้นนะครับเนาะมันเป็นจุดๆๆๆๆอยู่แล้วครับผม อ่าไม่ได้มาดูโหราหรอกครับ วันนี้จะพามาดู หูช้างด่างเหลืองครับ อะไรที่เป็นกระแสแล้วก็ดูอันนั้นแหละครับ นี่ก็ คุณแม่หิวแดดนะครับผม ว่าเขาอยู่ขอบสแลน <laughs> อยู่ขอบสแลนนะครับผม หิวแดดนะครับ แต่ก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้อยากได้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้แดดทั้งวันนะครับ ชอบแดดประมาณสัก สามสี่ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ก็กำลังสวยครับ อันนี้ แดดมากไป ก็เดี๋ยวก็ทิ้งใบครับตัวนี้ แดดเลียเขาเป็นใบเก่าด้วยครับผม ใบล่างเกือบสุดนะครับผมอ๋อสองใบเสียนะครับสองใบเขาเสียอยู่แล้วสองใบล่างนะครับผม เดี๋ยวผมไม่ได้พามาดูต้นนี้หรอกวันก่อนที่เราถ่ายต้นต้นนี้ไปครับ พอตัด เอ่อไอ้เจ้าหน่อตรงนี้ วันก่อนนะครับจัดตัดหน่อเจ้าตรงนี้ไป นี่ก็พุ่งแรงขึ้นมาเลยนะครับผมพุ่งพรวดขึ้นมาเลยนะครับผม เออต้นเบาแล้วครับ ต้นเบาแล้วก็เดี๋ยวก็แย่งกันครับ นี่ก็ ไม่รู้จะออกไหมเนี่ยครับ ตุ่มๆเนี่ยครับผม มือซนนะแค่แค่แค่ดูหน่อยฮะ มันจะตายหรืออะไรมันเหลืองขนาดเนี้ย เนี่ย ดูดิ มันเป็นเปลือกหุ้มหรือมันจะตายหรือมันอะไรครับมันเหลืองๆรอดูมันก่อนนะครับผม นี่ก็เป็น รุ่นใหม่ออกมานี่ก็สีแบบ ลายพร้อยนะครับ รอแม่นี้มันต้องใช้แดดช่วยนะครับ เล่นแดดหน่อยครับ สีจะเข้มนะครับผมสำหรับแม่นี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น เป็นดอกวันนั้นที่เราเขี่ยเขี่ยเล่นไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยรอดูครับว่าเขาจะรอดไหม นะฮะผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามีอีกสองดอกสองดอกนะครับ มีคนละต้นสองดอกจะลองผสมข้ามดูนะครับผม แล้วก็นี่ ออดิบ ด่างนะครับ แต่กินปุ๋ยเยอะจัดนะครับผม มันจะไม่ด่างซะแล้วนะครับเขาบอกให้ล้างปุ๋ยออกผมก็ไม่ล้างหรอกครับ ปล่อยมันอยู่งี้แหละ ให้มันโตๆแต่วันนี้ผมจะพามาดูตัวนี้ นี่แม่นี้นะครับผม แม่นี้เป็นด่างที่สวยที่สุดของผม แต่ว่าช่วงก่อน เจอปัญหาไปนะครับผม เลี้ยงลูกเยอะเกินนะครับผม สีสันก็เพี้ยนๆไปเลยนะครับผมเนี่ยดูใบ โดนแดดเลียด้วยครับ อยู่ขอบแดดตอนนี้ตะวันเปลี่ยนทิศนะครับ อ่าถ้าลงเขา top form จริงใบใบเขาจะสวยมากครับผมเนี่ยเป็นรุ่นใบเก่าเขาครับ สว่างอันนี้ผมเอาเก้าอี้มานั่งรอเลยครับ มานั่งโม้กับเพื่อนๆนะครับผมเนี่ย สังเกตนะครับเนี่ยสีกล้องเดิมๆไม่ได้ปรับนะครับผม ฟ้าจะมืดแล้วด้วยครับ สีโหดๆครับ ผมถ่ายตอนเย็นครับ คนเลิกงานเสียงมอไซค์เบิ้ลมาบึ้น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 นะครับ จะมาดูความสมบูรณ์ครับผม เนี่ยครับสังเกตนะครับ ถ้าด่างจัดนะครับ แม่ที่ด่างจัดๆเลยนะครับ สังเกตโคนต้นเขานะครับผม โคนต้นนะครับผม นี่ มันต้องด่างอย่างนี้ฮะ แล้วเนี่ยที่จะให้ดูนะครับ วันนี้คือเจ้านี่ จึงดึง นอไม้ นะครับนอไม้ ผมทำการแยกแม่นี้ไปสักเออ สักประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามสัปดาห์ บวกลบ สามวันนะครับ ประมาณสามสัปดาห์ก็คืออยู่ในช่วงเวลาระยะเวลาประมาณยี่สิบกว่าวันครับผม นี่เห็นไหมโผล่ขึ้นมาเลยครับ ที่จริงค่าสถิติของเขานะครับ เอ่อ สามไม่เกินสี่สัปดาห์นะครับ ไม่ถึงเดือนนะครับผมสามสัปดาห์ไม่เกินสี่สัปดาห์นะครับผม มันต้องแทงหน่อออกมาเลยนะครับผมนี่ของผมก็ออกมาแล้วนะครับ อ่าอันนี้ข้างบนมันยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ต้องรอหน่อข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็รอคิวถัดๆไปนะครับ ก็น่าจะรอรอบอยู่นะครับ อันนี้ผมเห็นโผล่มา ผมไม่ได้รดน้ำหลายวันแล้วด้วยขี้เกียจช่วงนี้ อารมณ์ท้อๆเลยไม่รู้ก็เลย ไม่ลงไม่รดน้ำแล้ว วันนี้เพิ่งมารดน้ำก็เลยเห็นเขาโผล่มาครับ รดบ้างไม่รดบ้างนะครับผมอ่า สูตร วัสดุปลูกของหูช้างด่างเหลืองต้นใหญ่นะครับผม เน้นคำว่าต้นใหญ่สูง ผมก็ไซส์เมตรนะครับอ่าจากพื้นดินนะครับ สูงเป็นเมตรนะครับ ต้นนี้ก็สูงเป็นเมตรนะครับผม อันนี้แต่ว่าใบใหญ่ๆโดนตัดทิ้งหมดแล้วครับผม เพราะว่า ถ้าเวลาผมแยกเขานะครับ แล้วก็ช่วงเขาเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยต้องมีตัดช่วยตัดซอยด้วยนะครับผม เนี่ยดูสภาพแม่หลังทำคลอดไปนะครับ ดูสภาพโอ้โหดูไม่จืดเลยครับ นี่ก็ใบใหม่กำลังมาเดี๋ยวก็รอสร้างกันใหม่นะครับ ฟอร์มที่จริงแม่นี้สวยสุดเท่าที่ผมมีนะครับ สวยที่สุดละ รักห่วงที่สุดอรอบที่แล้วที่หูช้าง กลางปีครับ ตอนหน้าฝนนะครับ ที่เขาแพงที่สุดนะครับ ก็มีคน มาเย็บยับราคา หลายร้อยก็ก็ไม่ปล่อยนะครับ เสียได้จนถึงทุกวันนี้ครับผม <laughs> มันจะเท่าเดิมได้ยังไง ตอนนั้นแพงแบบเว่อร์ๆนะครับผม ตอนนั้นลูกลูกรอบคอประมาณหกต้นนะครับ แล้วก็ ที่รื้อไข่ไปก็ได้ไข่ยี่สิบหกฟองนะครับ แล้วรวมไหลที่ไหลออกมาที่เป็นด่างแบบเทพๆด้วยนะครับ ไหลที่เป็นต้นเล็กๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับหนอนะครับ ผมก็ออกมาด้วยนะครับ เนื่องจากมีการปรับวัสดุปลูกนะครับ ตอนแรกที่ได้ต้นนี้มาจากต้นเล็กๆจากเจ้าของเก่านะครับ ก็ด่างสวยครับ นะฮะก็แต่เขาเลี้ยงโปร่งมากนะครับ โปร่งมากได้ เคลียร์รอบแรกได้หนึ่งหน่อกับสามไข่นะครับ รอบที่สอง ในการเคลียร์คือผมก็ทำดินสูตรนี้แหละครับ ทำดินสูตรคล้ายๆเนี่ยครับ แต่รอบที่แล้วผมใส่ ดินเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะครับผมแต่เนี่ยคือ มันก็สลับเป็น layer ครับเป็นชั้นชั้นชั้นไปครับ บางทีเห็นข้างบนเป็นหินเยอะครับ ข้างล่างอาจจะดินเยอะก็ได้ครับ ผมทำเป็นชั้นชั้นเป็น layer ไปนะครับ ผมรอบสองผมเคลียร์ได้หกหน่อกับยี่สิบหกไข่นะครับผมอ่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็รอบนี้ประมาณ สามไม่เกินสี่สัปดาห์นะครับ ผมก็ได้หน่อเพิ่มมาสองหน่อแล้วครับ แต่ว่าสถิติรอบที่แล้วหกหน่อ ผมว่าอันนี้มันเพิ่งแทงนะครับ ก็เดี๋ยว รอดูในรอบเอ่ออีกสิบวันนะครับ น่าจะมีขึ้นอีกไม่ต่ำกว่าสองหน่อครับผมภายในสิบวันเนี้ยน่าจะเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่าสองหน่อ เพราะว่า หน่อแรกกับหน่อสุดท้ายบางทีทิ้งกันเกือบเดือนนึงนะครับผมทิ้งกันเกือบเดือนนึงก็อาจจะรอบแล้วได้หกอันนี้ผมก็ยืนสี่ถึงหกไว้ก่อนนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ดินที่เราใช้ก็เราก็ใช้ทั้งวัสดุโปร่งนะครับ แล้วก็ตัวดินด้วยครับ ผมก็ใช้ดินใบก้ามปูมี มูลไส้เดือนมากเล็กน้อย แล้วก็ มีตัวหินภูเขาไฟหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ มีอะไรอ่ะพวก peat moss พวก vermiculite บ้างเล็กๆน้อยๆครับใส่ไปหลายๆตัวนะครับ เจ็ดแปด อย่างนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมก็ช่วยได้นะครับ แต่หลักๆผมจะยืนดินนะครับ แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยอย่างที่เป็นชั้นเป็นระบบนะครับ ผมก็จะทำให้เขาโตไวนะครับบางคนก็บอกเฮ้ยมันไม่เห็นสวยเลยไอ้นู่นสวยกว่าเนี่ยปึ๊บ เนี่ยดูสีแต่อันนี้มันแดดเลียมันละช้ำแล้วนะครับ ผมเพราะว่าอันนี้ก็โดน ผมโดนรื้อพอรื้อปุ๊บรากเขาสะเทือนเขาก็จะเจอเนี่ยครับอา อาการไหม้นะครับ ผมเพราะว่ารากรากสะเทือนนะครับ ถ้ารากสะเทือนนี่เจอไหม้แน่ นะฮะเนี่ยคือเป็นเบอร์สองของผมไอ้ต้นเมื่อกี้ที่ที่ชี้เมื่อกี้เบอร์หนึ่งของผมเลยที่สวยสุดนะครับ แล้วนี่คือต้นเบอร์สามต้นนี้คือมันยังไม่ได้รื้อไง พอไม่รื้อปุ๊บระบบรากดีปุ๊บนี่สีสันได้นะครับ นี่ นี่ดูเขาบอกขนาดเบอร์สามมันยังขนาดนี้เนี่ยถ้าเบอร์หนึ่งตอน top form เนี่ยผม ไม่อยากจะคุยครับผมแจ่มมากนะครับ ถึงไม่กล้าขายให้ใครแล้วก็ดูดูลูกหลานเขานะครับผม ลูกหลานของต้นนี้นะครับ นี่คือต้น ต้นที่บอกว่าไอ้หน่อใหม่แทงไปในสามสัปดาห์นะครับเนี่ยนะอ่า นี่ ดู ดูลูกเขาแจ่มไหมล่ะ ดูลูกเขาแจ่มไหมล่ะอ่าเพิ่งรดน้ำนะครับ อันนี้คือมันเหลืองไปเลยนะครับ ถ้าเหลืองไปเลยไม่มีเขียวละลายติดอยู่เงี้ยครับ ใบก็จะเปื่อยละลายไปนะครับ ผมผมจะใช้คำว่าละลายนะครับ ใบที่มันไหม้เปื่อยไปนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ จะเป็นใบล่างนะครับ ใบบนก็จะโอเคแล้วเพราะว่าตอนที่ผมย้ายปลูกผมเอาเข้าตู้อบด้วย แล้วก็ความชื้นสัมผัสสูงไปผมก็เลยย้ายออกมาอยู่ใต้สแลนครับ ตอนนี้อยู่ใต้สแลนละ ปึ๊บนะครับ ผมอยู่ใต้สแลนแล้วนี่ ตอนนั้นใส่ตู้อบสนิทเลยก็มีอาการ ใบช้ำน้ำนะครับ ผมอ่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอาศัยว่าช่วยเรื่องรากนะครับรากจะดีนะครับ เนี่ย ลาย เด็ดทุกตัวนะครับ นี่สังเกตลายเด็ดทุกตัวครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกครับคอกแรกที่ ที่แยกไว้ ยังไม่ค่อยโตเนื่องจากเอ่อกระทบหนาวไปด้วยครับช่วงก่อนนะครับ แล้วก็ ดูลายเขาครับ ลายมันต้องอย่างเงี้ยครับ ยิบยับยิบยับนะครับ ผม เนี่ยดูไม่ใช่เป็นใบเดียวนะ มันเป็นกับทุกใบแหละ ลายโหดๆนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยสังเกตฝุ่นเกาะนะครับ ก็ไม่ได้ล้างใบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะล้างใบนะครับ อ่า ล้างใบส่งเข้าประกวดก่อนนะครับ ผม นี่ นี่นะครับ นี่กระถางมันเล็กครับไม่ใช่เลย กระถางมันเล็กนะครับ ผมเนี่ย กระถางเท่าไหร่อ่ะ แปดนิ้วเหรอ หกหรือแปดนิ้วอะไรเงี้ยครับ ดูที่ก้านนะครับ ลายนะครับ ลายแต่เล็กเลยครับ ผมเนี่ยต้องอย่างนี้ครับ ผม นี่ นี่ ถ้าลองล้างใบแล้วสวยมากครับต้นนี้ ล้างใบแล้วสวยมากครับผม ต้นเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะเด็ดอยู่นะครับเนี่ยล้างใบแล้วจะสวยมากครับ ก็เดี๋ยว เอ่อผมจะเปลี่ยนกระถางให้เขาก็พอดีเล็งๆกระถางแล้วมันไม่พอ นะครับ ต้องไปซื้อกระถางใหม่เบอร์ใหญ่กว่านั้นหน่อยตอนแรกจะใส่เบอร์เบอร์เนี้ย แต่ว่ามันไม่พอแล้วครับ มันกว้างแต่ข้างล่างมันไม่ได้ครับ ตัวนี้รากมันน่าจะเยอะมากแล้วครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม อืม วันนี้ก็เลยจะมาโม้โม้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าเนี่ยครับ เรามีหูช้างด่างเหลืองนะครับ ก็อันนี้จากแม่นี้นะครับ แม่นี้จ่ายลูกแบบนี้เลยครับผม นี่ อ่า แต่นี่มันเล่นแดดแล้วเนาะ มันก็เลย เล่นเขาเรียกเล่นเล่นแสงอ่อนละ มันก็เริ่มเริ่มสวยแล้วนะครับ อันนี้ผมย้ายมาอีกหนึ่งแม่ครับ อันนี้เป็น ลูกของแม่เบอร์สองผมนะครับ ก็อันนี้อยู่ในอยู่ในนี้ครับ มันจะมืดหน่อยนะครับผม มืดเลยครับ เพราะว่าตอนเย็นแล้วนะครับผมเนี่ยก็สังเกตครับลาย นี่ก็ไม่ธรรมดาครับโหดๆทั้งนั้นนะครับผม อ่า ด่างแบบนี้ฮะ โหดๆอันนี้ไม่ใช่ว่าใครไปทำใบขาดครับ ตอนที่มันกลางแล้วมันน่าจะ มันหนีบอยู่นะครับ มันมันคลี่ไม่ได้ครับ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับ ตามมันนะครับ อย่าไปซีเรียสครับ เดี๋ยวรอใบใหม่ครับ นี่รอสีขึ้นนะครับ สียังไม่ชัดนะครับ เนี่ยสังเกต เล็กๆน้อยๆนะครับ ด่างด่างหมดนะครับผม นี่ อันนี้เป็นลูกจากแม่เบอร์สองนะครับ แม่เบอร์สองผมใจลูกก็ ประมาณนี้นะครับผมว่าแม่นี้ก็ต้องกินแดดเยอะหน่อยครับ ถ้ากินแดดนิดนึงนะครับ สีจะสวยกว่านี้อีก อันนี้ลูกจากแม่เบอร์สามที่แคะไปวันก่อนนะครับผม นี่ ฟืบนี่ก็ไม่ธรรมดานะ อันนี้ยังไม่เห็นสีนะครับ เพราะว่า ใบใหม่ <laughs> แม่นี้ต้องกินแดดนะครับ กินแดดถึงจะลายจัดนะครับ อันนี้แต่ว่า ต้นโคตรใหญ่เลยครับ สูงมากครับแป๊บเดียวนี่คือ ใส่ในกระถางนะครับ วางบนพื้นเนี่ย มีห้าสิบกว่าเซนแล้วครับผม ต้นนี้แคะมาวันก่อนนะครับ ก็ รอปั้นอยู่นะครับ ผมก็มีสามหน่อที่รอแทงเลยนะครับผม ต้นแม่เขาก็จะหิวแดดหน่อยนะครับ ถ้าไม่ได้แดดอะสีไม่ขึ้นเลยครับผม ถ้ากินแดดเช้าสักสามชั่วโมงนี่แจ่มเลยครับ สีนี่สวยมากเลยครับผม อืม นี่ นี่แต่ละต้นโอ้จัดว่าเด็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ ราคา alocasia หูช้างด่างเหลืองครับก็ เริ่มขยับครับ ตอนนี้ไซส์เล็ก ขายกันเยอะมากครับ แล้วก็พ่อค้าจับขายกันเยอะมาก แล้วก็ มีแนวโน้มว่าจะราคาขยับขึ้นอีก แล้วก็ตอนนี้เริ่มขายไซส์แม่พันธุ์กันแล้วนะครับ ก็ สตาร์ทกันเห็นที่เริ่มเป็นแม่ครับ ก็ประมาณสัก ห้าหมื่นถึงแสนนะครับ บวกลบนะครับ สามหมื่นบาท อ่า ราคา ห้าหมื่นถึงแสนบวกลบ สามหมื่นบาทนะครับ ก็มีให้เห็นแล้วนะครับว่า เริ่มเอาแม่มาขายกันแล้วครับ เพราะว่า มีคนจะเริ่มลงทุนใน alocasia หูช้างด่างเหลือง เพราะว่าตอนนี้ ไม่รู้จริงเท็จนะครับ ที่เขาส่งออก แต่ที่จริงอ่ะคือต่างประเทศแพงกว่าเราอยู่แล้วครับสำหรับ ช้างเหลืองนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อในทางกลับกัน <laughs> ช้างขาวต่างประเทศเขาเยอะกว่าเราครับ ก็ราคาถูกกว่าอาจจะมีการ เอ่อที่พ่อค้าจับมาขายกันสลับนะครับผม ระหว่างช้างเหลืองช้างขาวนะครับ ก็ ใครยังไม่มีช้างขาวช่วงนี้ก็เตรียมช้อนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าช้างขาวนี่ ราคา ลงได้อีกนิดนึงครับ แต่ส่วนช้างเหลืองขยับราคาขึ้นไปสู้ช้างขาวนะครับ ก็ รอดูนะครับว่าใครจะแรงกว่ากันนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับก็ผมก็ไม่รู้จะโม้อะไรนะครับ วันนี้ก็ ขอ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ท่านใด ยังไม่มีหูช้างด่างเหลืองก็ ชั่วโมงนี้ต้องรีบเก็บนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ราคามันจะแพงไม่แพง แต่ความต้องการซื้อในตลาดสูงมากครับตอนนี้ครับ ความต้องการซื้อในในตลาดสูงมากดังนั้น ซื้อมาขายไปก็ยังได้อยู่นะครับ หรือว่าใครจะตั้งแม่รอ ฤดูฝนนะครับ ผมไม่ใช่หมอดูนะครับ ไม่ใช่ผู้มีความรู้ใดๆทั้งสิ้น แต่ผมคิดว่า alocasia หูช้างด่างเหลือง ฤดูฝนนี้นะครับ หลังมิถุนาไปแล้วนะครับ ร้อนแรงแน่ครับผม วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องก็ขอ กราบสวัสดีไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดถูกใจก็คือกดไลค์นั่นแหละ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญที่สุดช่วยแชร์หน่อยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูต้นไม้สวยๆ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ